อะไร
ของนี้อันหมดแล้ว
ทำอะไร
ของอันนี้มันหมดแล้ว
หมดแล้วก็คือหมดครับลูก อันนั้นของน้องกินไปเยอะแล้วอันเนี้ย อ้าวไปเพี้ยงทิ้งทำไมอ่ะสกปรกนะ
ไม่มันมันหมดแล้วไง
ฮะ ไปทิ้งขยะทิ้งไม่เป็นที่เลย น้องแล้วน้องไปกินอะไรที่พื้นน่ะ ฮะทิก เฮ้ยโอ้โหมดขึ้นแน่ โดนแน่โดนแม่ด่าแน่ ทำอะไรอะ ไม่เอา เอาเละเลย <laughs> เละเลย นี่ครับ นี่ผลงานพี่เบอร์เอาเท้าเหยียบอีกเอาเละเอา เอา เอาแล้ว เละแล้ว เออ นี่ครับเอาให้น้องเอาให้น้อง
แม่กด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 
เอาให้น้อง เร็วๆให้น้องเร็ว อ่ะไม่เอาให้น้องอีกอ่ะ เอาให้น้องเร็วๆเบอร์นี่นะใช่ไหมทิก มั่วตลอดเลย เย้เก๊ก
ว่าให้ป้าใส่หมวกอีก
ดี ดิก
อ่าแล้วก็ให้ให้ป้าใส่หมวกปีโป้อีก
เฮ้ยอย่าแกล้งป้าไม่เอา อ่ะเอาให้น้องโอ๊ย อะไรเนี่ยมาฟาดอะไรป้าเนี่ยเอาหมวกมานี่ โถ อืม อืม อย่า เอาดิโดนป้าตีนะอ่าอ่าเอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวโดนแน่โดนแน่โดนทำโทษแน่ เฮ้ยโถ วุ่นวายแล้วเนี่ย ไปขี่จักรยานนี่ไปขี่จักรยานนี่ไปขี่จักรยานนี่ขี่จักรยานให้ป้าดูดิ นี่อันน่ะอันน่ะ อ่ะอ่ะ นี่น้องทิกเกอร์นะครับ โอ้ป้าไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากเลยเด็กๆตอนนี้อยู่บ้านสวนนะครับที่นครพนม อ่า เด็กๆก็ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่บ้านสวนกันแล้ว หนีโควิดมาอยู่ที่นี่กันป้าก็ <coughs> ย้ายร้านตัดผมกับร้านทำเล็บต่อขนตามาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับวันนี้แม่ตั๊กไม่อยู่
กวาง
แม่ตั๊กไปต่อขนตาให้ลูกค้าพอดีมีนัดคิวไว้
โอ้
ไม่รู้ว่าจะคิวหลายคิวหรือเปล่าเอ้ยอย่าแกล้งน้องไม่เอา เนี่ยอยู่กันสองสามคนเนี่ย อืม เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย อ้าวโอเค แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจัดการสองแสบก่อนนะครับ เนี่ย โอ้โห เละเทะเลยเนี่ย เดี๋ยวป้าบอยต้องจัดการหน่อย เนี่ย จัดการแล้ว จัดการทั้งคู่เลย บ๊ายบาย เอฟ ซี นะครับ
บ๊ายบาย
ครับ อย่าลืมติดตามบับเบอร์น้องทิกเกอร์นะครั
อย่าลืมติดตามน้องมาเอาไปกลับในกลับในเร็วนะคะด้วยนะนะคะบ๊ายบาย
บ อ้าวใครติดตามน้องทิกเกอร์ต่างหากล่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมใช่ไหม อ่า โอเค โอเค แค่นี้นะครับ